หลายบริษัทในลาว เริ่มออกมาตรการเอาใจแรงงานลาว ที่กลับจากไทย ช่วงปีใหม่ลาวหรือช่วงสงกรานต์ของประเทศไทยนะครับ จะสามารถจูงใจแรงงานลาวได้หรือไม่ เดี๋ยวมาฟังกันนะครับว่าจะสามารถ ดึงดูดแรงงานลาวให้ทำงานในประเทศ ลาวได้หรือเปล่านะครับปัจจุบันนี้บริษัทในประเทศลาว กำลังจะเพิ่มเงินเดือน ให้แก่แรงงานลาว เพื่อดึงดูด แรงงานลาว ที่เดินทางจากต่างประเทศ โดยเฉพาะแรงงานจากประเทศไทย ให้เปลี่ยนใจกลับมาทำงานในลาวมากขึ้น ซึ่งบางบริษัท ที่นครหลวงเวียงจันทร์ ตกลงจะเพิ่มค่าแรงให้แก่แรงงานลาว เพื่อให้สอดคล้องกับความสามารถของแรงงานลาว และปรับปรุง ด้านอื่นๆ เพื่อผลักดันให้แรงงานลาวกลับมาทำงานในประเทศมากขึ้น ตามรายงานข่าวหนังสือพิมพ์เวียงจันทร์ไทม์ เมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายงานว่า ปัจจุบันแรงงานลาว ก็ยังหางานทำในต่างประเทศ เช่นเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น และไทย มากกว่าจะหางานทำในประเทศ เพราะเงินเดือน ที่ดีกว่า ในลาวนะครับสำหรับทำงานต่างประเทศเนาะ เงินเดือนดีกว่าที่ประเทศลาวนะครับหนังสือพิมพ์เขารายงานนะครับ จึงทำให้แรงงานลาว เลือกที่จะไปทำงานต่างประเทศมากกว่า เพื่อให้เพียงพอต่อการดำรงชีพ เลี้ยงดูครอบครัวให้ดีขึ้น ในสภาพเศรษฐกิจ ที่ย่ำแย่แบบนี้ ถึงแม้ว่าบางบริษัท จะเพิ่มค่าแรง แล้วก็ตาม แต่ก็ไม่สามารถดึงดูด ใจให้แรงงานลาว ให้ทำงานในประเทศได้ ก็คือเพิ่มประมาณ สองร้อย บาทไทยนะครับ ต่อเดือนเท่านั้นนะครับ ซึ่งไม่เพียงพอต่อความต้องการของแรงงานลาว จึงทำให้แรงงานลาวจำนวนมาก ก็ยังคงหางานทำในต่างประเทศเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาฟังความคิดเห็นของแรงงานลาวนะครับ
สองร้อยปลายบาทนี่แหละ อยู่แถวบ้านน้องนี่โอ้หลายไปเกือบหมดแล้ว ส่วนหลายก็แม่นอัน ต้นนี่เขาสิเขาเจ้าเฮ็ดการผลิตแล้วก็ คือว่าเศรษฐกิจลาวแบบนี้ก็อยากไปต่างประเทศเกาหลี ญี่ปุ่น ไท
ถึงแม้ว่าในเขตสวรรณเขต เขตเศรษฐกิจพิเศษเซโน จะเพิ่มเงินเดือน ให้ก็ตาม แต่ก็ยังไม่สามารถดึงดูดแรงงานลาว ให้ทำงานในลาวได้ ส่วนมาก ก็อยากจะสมัครใจ ไปทำงานที่ประเทศไทย ในขณะเดียวกันประเทศไทยก็ยังเปิดรับสมัครแรงงานอยู่เรื่อยๆ และแรงงานลาว ก็ยังมาหางานทำในไทย เพราะค่าแรงสูงกว่าในประเทศลาวหลายเท่า เริ่มต้น สามร้อยหกสิบ บาทต่อวันนะครับที่ประเทศไทยนะครับผม ส่วนเจ้าหน้าที่ แรงงานในลาวนะครับ กระทรวงแรงงานในลาวยอมรับว่าการจะดึงดูดแรงงานลาวกลับมาทำงานในประเทศลาวเป็นเรื่องที่ยาก ถึงแม้จะเพิ่มค่าแรงให้ก็ตาม เพราะค่าแรงที่เพิ่มให้ ก็ยังน้อย เมื่อเทียบกับต่างประเทศ แรงงานลาวในประเทศไทยได้กล่าวว่า
มีมีหลายเวียกอยู่เจ้า เอางานเวียกที่ตัวเองถนัดที่สามารถลงแล้วเฮ็ดได้ เริ่มต้นมันที่สามร้อยหกสิบสวัสดิการบริษัทเขาจะได้ที่พักฟรีหรือว่าที่พักฟรีอ่าน้ำไฟตามมิเตอร์ หรือว่าอาหารฟรีหรือว่าฟรีทุกอย่างกับนายจ้างมันมีหลายหลากหลายงาน
ถึงแม้ว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระทรวงแรงงานในลาว ได้แจ้งให้แรงงานลาว ในประเทศไทยซึ่งเดินทางกลับบ้านช่วงสงกรานต์หรือช่วงปีใหม่ ของประเทศลาวได้ทราบแล้วก็ตามนะครับ เพื่อให้ หางานในประเทศลาวเนื่องจากแรงงานลาวขาดแคลนอย่างมากนะครับ โดยให้เชิญชวนให้แรงงานลาวไปขึ้นทะเบียน ตามสถานที่ต่างๆที่ทางกระทรวงแรงงานจัดให้ นะครับเพื่อ เข้าทำงานในประเทศลาวนะครับ กระทรวงแรงงานก็จัดสถานที่ ให้ลงทะเบียนนะครับลงทะเบียน ผู้ว่างงานนะครับเผื่อมีงาน ทางการก็จะแจ้งให้ทราบ ประมาณนั้นนะครับผม มาฟังความเห็นของ แรงงาน ลาวที่ไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะที่ประเทศไทยเรานะครับ เขาก็บอกว่า ใครได้งานดีแล้วไม่ต้องกลับมานะนะครับ เพราะเงินเดือนในลาวไม่พอกินหรอกนะครับ ท่านที่สองก็บอกว่าจะกลับ ทันที หากทางการประเทศลาวเนี่ยนะครับ ให้ค่าแรง สองหมื่นแปดพัน บาท หรือ สิบแปด ล้านกีบนะครับ เขาก็จะเดินทางกลับมาทำงานที่ประเทศลาวทันทีนะครับ บางท่านก็บอกว่า บางความเห็นของแรงงานเราก็บอกว่า หมื่นห้า แค่ หมื่นห้าพัน ก็กลับแล้วนะครับ จะได้อยู่ใกล้ครอบครัวนะครับ ความเห็นของแรงงานลาวบางท่านก็บอกว่าไม่กลับหรอก เพราะว่า มาทำงานที่ประเทศไทยค่าแรงดีกว่า สวัสดิการการเป็นอยู่ดีกว่า การดูแลของ นายจ้างก็ดีดีกว่าในประเทศเกาหลีใต้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ค่าแรงก็สูงนะครับ หรือว่าประเทศญี่ปุ่น ก็ดีนะครับ แรงงานลาวเขาก็บอกว่าเมื่อเทียบ ค่าแรง ที่ได้จากประเทศลาวกับประเทศไทยเกาหลีใต้หรือญี่ปุ่นนี่ ดีกว่าก็คงจะไม่กลับนะครับ ถ้าจะกลับ ก็ต้อง ขึ้น เงินเดือนให้ ประมาณ หมื่นห้าพัน หมื่นห้าพัน บาทก็จะกลับ หรือ ถ้าใจดีก็ สองหมื่นแปดพัน บาทที่กลับเลยนะครับ กลับทันทีนะครับ จะได้อยู่กับครอบครัวอยู่ใกล้บ้านนะครับ แล้วก็มี แรงงานลาวมาคอมเมนต์ มากมายนะครับ เกี่ยวกับการขึ้นค่าแรง สองร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ให้กับ ท่านที่มีความประสงค์ที่จะจะทำงานในประเทศลาวของตัวเองนะครับ มันก็ยังไม่เพียงพอนะครับ เพราะว่า สองร้อย บาทต่อเดือน เมื่อเทียบกับประเทศไทยก็คือ สามร้อยหกสิบ บาทต่อวันนะครับ ท่านมีความคิดเห็นประการใดก็อย่าลืมคอมเมนต์มาฝากสรรหาไม่ดูในพลนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมผิดพลาดประการใดกราบขออภัย ยินดีน้อมรับคำแนะนำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกการรับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ